มันอาจจะเป็นคำถามซึ่งยากต่อการตอบเหมือนกันนะคะว่าเขาจะมีความสำคัญยังไงที่จะ กลับคืนมาสู่เพราะว่า คนน่ะมักจะ มองไม่เคยเห็นความสำคัญของสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่เท่ากับสัตว์บนบกนะคะเพราะสัตว์บนบกอ่ะเห็นได้ง่ายจับต้องได้ง่ายหรือแม้แต่อยู่ในสวนสัตว์ก็มาเลี้ยงได้ง่ายกว่าสัตว์น้ำใหญ่ๆในทะเล เห็นการจับต้องได้ง่ายการเห็นได้ง่ายคนก็จำได้ง่ายนะคะจำได้ง่ายสื่อต่างๆออกมาพอได้เห็นตัวอย่างช้างหรือว่า ยกตัวอย่างง่ายๆหมีแพนด้า ไม่ใช่สัตว์ของประเทศไทย ตอนแรกมีตัวเดียวที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ทุกคน มากกว่าครึ่งประเทศอยากไปดูหรือมีสติกเกอร์ออกมามีกระเป๋ามีแพนด้ามีทุกอย่างมีหมีแพนด้าเสื้อหมีแพนด้าทุกคนแม้แต่คนไม่ได้ไปดูก็อยากที่จะ มีส่วนร่วมในเรื่องของหมีแพนด้า ซึ่งอันเนี้ย ในส่วนตัวก็คิดว่ามันเป็นเหมือนกระแสค่ะ ปลาวาฬเนี่ยจะสำคัญยังไงก็แล้วแต่มันอยู่ที่ มีเดียอยู่ที่หลายคนที่จะช่วยกันสร้างกระแสให้เหมือนคนไทยตื่นตัวเนี่ยให้มาหันมารู้จักปลาวาฬนะคะถ้ารู้จักปลาวาฬแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นสัตว์ที่อยู่ในบ้านเราเขาเป็นสัตว์ซึ่งใหญ่หาดูได้ยากโหอลังการมันวิเศษนะคะทำยังไงให้ได้เขารู้สึกอย่างนี้เขาอาจจะยังไม่ต้องรักในเบื้องต้นแต่ให้เขารู้สึกว่าโอ้อยากแบบ crazy แล้วอ่ะเหมือนหมีแพนด้าค่ะทำได้ไหมถ้าทำได้เหมือนหมีแพนด้าหมีแพนด้ามีตัวเดียวตอนแรกใช่ไหมคะที่สวนสัตว์คนยังตื่นตัวทั้งประเทศเลยใช่ไหมคะแบบว่าออกลูกมายังแบบว่าส่ง เอส เอ็ม เอส ไป raising fund อะไรให้หมีแพนด้ากันทั่วเลย แล้วทำไมปลาวาฬมีตั้ง ยี่สิบสามสิบ ตัวหรืออาจจะสูงถึง ห้าสิบ ตัวในอ่าวไทยตอนบนออกลูกมาน่ารักน่ารักปีนี้มีลูกตั้งแต่เล็กตั้งใหญ่เนี่ย มีตั้ง สี่ห้า คู่ถึงหกคู่ถ้าได้ออกไปเห็นว่าลูกกับแม่กินกันยังไงเนี่ย มันจะประทับใจมากเลยว่า ลูกขึ้นกินนะคะแม่ขึ้นกินอ้าปากกิน แม่จะคอยให้ลูกเนี่ยลงลงไปในน้ำก่อนนะคะถึงตัวเองจะลงไปในน้ำอะค่ะเป็นความแบบน่ารักมากเป็นการเลี้ยงดูที่เราต้องดูต้องใส่ใจดูแล้วเราจะเห็นพฤติกรรมอย่างเงี้ยถ้าคนได้สัมผัสได้เห็นออกไปดูเนี่ยคู่แม่ลูกจะเป็นคู่ซึ่งแบบ น่าดูแล้วมันก็แบบว่าอยู่ในใจอ่ะคุณจะคิดเหมือนแม่คุณเลี้ยงดูคุณเลยอะค่ะ ทำยังไงที่จะแบบเอาจุดตรงเนี้ยมาให้คนไทยหลายๆคนได้เห็นโดยเฉพาะ เยาวชนนะคะ เยาวชนเนี่ยเป็นเป็นคีย์เลยใช่ไหมคะ เพราะถ้าเยาวชนเห็นความสำคัญเนี่ยกลับไปก็ต้องไปพูดให้พ่อแม่ฟังแล้วพ่อแม่จะหัวดื้อยังไงพูดพูดไปเดี๋ยวก็อย่างแม่อย่างไม่ไม่ชอบหมีแพนด้าพูดไปพ่อแม่ต้องพาไปดูใช่ไหมคะซื้อเสื้อยืดให้หรืออะไรอย่างเงี้ยทำยังไงให้ได้อย่างนั้นซึ่งมันไม่ยากหรอกค่ะแต่ถามว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่กี่คนน่ะทำได้ไหม เราเองอะทำงานวิจัย เพราะฉะนั้นเราต้องการมืออื่นๆที่ยื่นมาช่วยเราในเรื่องอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ช่วยในการที่ทำแล้วถูกวิธีทางนะคะ ก็คือทำงานด้วยกัน เราก็ว่า เหมือนกับว่าเราเก่งหรือว่าทำงานตามลำพังมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ งานทุกงานไม่สามารถสำเร็จด้วยคนเดียวค่ะ ต้องทำงานเป็นทีมเวิร์ก แล้วก็ในส่วนตัวกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ก็เปิดใจนะคะ ถ้าในมีภาคเอกชนหรือคนอื่นๆ ส่วนอื่นๆ ซึ่งจะเข้ามาร่วมงาน หรือแม้แต่เป็น นักศึกษาที่ต้องการที่จะเข้ามาทำงานวิจัยร่วม อันนี้เราก็ยินดีนะคะ บอกแล้วก็ต้องการมือข้างนอกนะคะ เข้ามาช่วยเหลืองานของเรานะคะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นปลาวาฬของเรานะคะ ปลาวาฬเป็นของทุกคนของคนไทย ไม่ใช่เฉพาะคนของชายฝั่งเท่านั้นค่ะ